คอนเสิร์ตสแน็ควันที่สองนะทุกคนอย่าลืมนะคะ ฝากทุกคนช่วยประชาสัมพันธ์ให้น้องด้วยละกันเนาะจะได้เจอพี่ฟ้าอีกทีนึงก็คอนเสิร์ตน้องเลย ซึ่งคอนเสิร์ตน้องก็จะได้เจอหลายคนด้วยนะ ไม่ใช่แค่พี่ฟ้าคนเดียว มีน้องที่ทำเอ่อ mission ได้นะคะ ก็คือน้องมะปรางมิสแกรนด์สระบุรีก็เดี๋ยวมารอดูว่าน้อง on stage นะกับสแน็คแล้วจะเป็นอย่างไร ใครมาไม่ได้ก็พิมพ์เอ่อสามเก้าเก้ากลุ่มปิดเห็นชัดเหมือนกันนะคะ ตึง
ไม่รู้ไม่รู้เอาท่าไหนแล้วอะ
มีความสุขมาก ๆ ขอบคุณนะคะ
เอาไว้ไหนแกอยู่ ระหว่างทาง
คอนเสิร์ตปี ครับ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วของปีเหรอ
ใช่สามเอ็ดเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาดาวไง I'm from U S A. I see take care in Israel.